ไขควงนะครับไม่มีด้ามทีนี้เรามาประยุกต์ใช้กันดีกว่า เปิดขึ้นมาเจออะไรบ้าง ไขควงนะครับเล็กๆแบบนี้ไม่มีด้ามด้วย ข้างล่างมีอะไรครับ ข้างล่างมีบล็อกหัวเทียน กับ ไขควงนะครับไม่มีด้ามทีนี้เรามาประยุกต์ใช้กันดีกว่าบล็อกหัวเทียนครับนี่ครับเป็นบล็อกแบบนี้ มันจะมีรูแบบนี้ครับ ด้านกลมแบบนี้ รูเล็กรูใหญ่ อีกด้านหนึ่งรูเล็กรูใหญ่นะครับแต่มีอีกอันหนึ่งแบบนี้ที่เป็นวงรีนะครับถ้าเราสอดแบบนี้ นะแบบนี้ เราสามารถขันหัวเทียนได้นะครับในกรณีฉุกเฉินนะครับซึ่งก็ใช้ยากมากเลย หรือจะถอดเฟรมบางชิ้นนะครับถอดเปลือกรถ ไขน็อตสกรูต่างๆนะครับแบบนี้ ด้านกลมนะครับเอาด้านปากแบนเสียบเข้าไป ให้มาทะลุฝั่งนี้ครับ แบบนี้เราก็จะได้ไขควง